สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม เป็นประจำทุกๆวันนะครับกับการสื่อสารที่มีสาระนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เป็นผู้ประกันตนและก็เป็นผู้ที่ใช้แรงงาน ประกันสังคมเตือนผู้ประกันตนมาตรา 39 อย่าลืม นำเงินเข้าบัญชี 432 บาท ก่อนวันที่ 15 ของทุกๆเดือน เพื่อป้องกัน การสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน ทางด้านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ออกมาเปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคม ได้อำนวยความสะดวกในการชำระ เงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งมีกำหนดชำระ เงินสมทบภายในไม่เกินวันที่ 15 ของทุกเดือน อยู่หลากหลายช่องทาง วิธี การชำระเงิน ด้วย ชำระเงินที่ธนาคาร นะครับที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดหรือให้หักบัญชี เงินผ่านธนาคาร ซึ่งก็ได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทย จำกัดมหาชน แล้วก็ยังมีธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน รวมไปถึงธนาคาร ทหารไทย ธนชาติจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและธนาคารออมสิน หรือชำระผ่าน เคาน์เตอร์ธนาคารหรือหน่วยบริการ ซึ่งก็ได้แก่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศ เคาน์เตอร์เซอร์วิส ที่เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ซินเพย์ พาวเวอร์บายตู้บุญเติม เคาน์เตอร์บุญเติมบิลเพย์เมนต์ เคาน์เตอร์ นะครับเทสโก้โลตัส จ่ายเป็นธนณัตก็ได้ณที่ทำการไปรษณีย์ ล่าสุดตัวเลขสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 เลือกวิธีการชำระเงินสมทบ ผ่านทุกช่องทาง สะดวกที่สำนักงานประกันสังคมได้จัดไว้คอยให้บริการมีจำนวนทั้งหมด 1,722,712 คนด้วยกัน โดยผู้ประกันตนเลือกวิธีการชำระเงินสมทบมากที่สุด อันดับที่ 1 คือหักผ่านบัญชี ธนาคารของตนเอง มีถึงจำนวน 69,454 คน รองลงมาอันดับที่ 2 ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารและหน่วยบริการจำนวน 800,555 คน และอันดับที่ 3 จ่ายเงินสมทบณ สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ 12 แห่ง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาจำนวน 52,763 คนด้วยกัน ซึ่งเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ได้กล่าวต่อไปว่า การที่ผู้ประกันตนเลือกวิธีการจ่ายเงินสมทบโดยให้หักบัญชีผ่านทางธนาคาร แสดงให้เห็นถึง ความเชื่อมั่นในระบบการจ่ายเงินสมทบ ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่สำนักงานประกันสังคมได้อำนวยความสะดวก ให้ผู้ประกันตนเพื่อลดค่าใช้จ่าย ในการเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมโดยร่วมกับธนาคาร ในความตกลงมีขั้นตอนเพียงผู้ประกันตน นะครับ ยื่นหนังสือยินยอมการหักบัญชีธนาคาร ที่ธนาคารที่เปิดบัญชีไว้ โดยให้ผู้ประกันตน นำสำเนาหนังสือยินยอม ให้กับเจ้าหน้าที่ ลงลายมือชื่อแล้วพร้อมแบบคำขอส่งสมทบ และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก ธนาคารออมทรัพย์ของผู้ประกันตน มายื่นณที่สำนักงานประกันสังคม เพียงเท่านี้ ท่านก็ให้ ธนาคารหัก บัญชีของท่าน นะครับ ซึ่งเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมยังกล่าวย้ำอีกว่า การส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 39 เนื่องจากธนาคารจะมีการตัดบัญชีทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน ดังนั้น ขอให้ผู้ประกันตน นำเงินเข้าบัญชี 432 บาทให้เพียงพอ ให้นำเงินเข้าบัญชี และนำฝากก่อนวันที่ธนาคาร จะตัดเงินในบัญชี และหากเดือนไหนเดือนใดวันที่ 15 ตรงกับวันหยุด ธนาคารจะเลื่อนหักบัญชีในวันทำการถัดไป ซึ่งทั้งนี้ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม เพื่อป้องกัน ไม่ให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนสำนักงานประกันสังคม จึงขอความร่วมมือ ผู้ประกันตนมาตรา 39 แจ้งหมายเลขโทรศัพท์ มือถือที่เป็นปัจจุบันเน้นนะฮะหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เป็นปัจจุบัน เพื่อขอรับ SMS แจ้งการหักบัญชีเงินฝากธนาคารสำเร็จหรือไม่ สำเร็จ สำคัญนะฮะสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลา ธนาคารหักเงินของท่านไปแล้วจะมี SMS แจ้งเตือนนั่นเอง นะครับ ซึ่ง นะฮะ วันนี้ แอดมินก็ได้สื่อสาร เรื่องนี้ให้กับผู้ประกันตนทราบอย่าลืมนะฮะอย่าลืม ก่อนที่จะมีการหัก เงิน ผ่านบัญชีท่านจะต้องเอาเงินเข้าบัญชีก่อน นะครับท่านจะต้องเอาเงินเข้าบัญชีก่อน ไม่งั้นท่านจะขาดส่งสมทบ แล้วมันจะมีผลกระทบกับสิทธิประกันสังคมของท่าน วันนี้นะครับหวังว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นะครับสวัสดีครับ